เรามาทำความรู้จักกับฟังก์ชันการแลกเปลี่ยนข้อมูลของแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพที่เป็นส่วนสำคัญในการป้องกันไม่ให้ใครเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เมื่อคุณได้บันทึกข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลสุขภาพลงในแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพแล้ว คุณคือผู้จัดการข้อมูลของคุณเอง โดยที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของเราได้ หากไม่ได้รับการอนุญาตจากคุณ โดยขั้นตอนขอดูข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลสุขภาพ เจ้าหน้าที่จะทำการระบุหมายเลขบัตรประชาชนของคุณ และเลือกชุดข้อมูลที่ต้องการขอดูผ่านหน้าจอระบบของเจ้าหน้าที่ และกดปุ่มขอเข้าถึงข้อมูล ระบบของเจ้าหน้าที่จะแสดง QR Code ขึ้นมา ให้คุณใช้สำหรับสแกนเพื่ออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ดูข้อมูลส่วนตัวของคุณได้สำหรับขั้นตอนการอนุญาตก็ง่ายๆ เพียงคุณกดที่เมนูหลัก และเลือกกดปุ่ม การแลกเปลี่ยนข้อมูล แอปพลิเคชันสมุดสุขภาพ จะทำการเปิดกล้องให้คุณสแกน QR Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอระบบเจ้าหน้าที่ เมื่อทำการสแกน QR Code เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงชุดข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ต้องการเข้าถึง เพื่อให้คุณอนุญาต โดยที่คุณสามารถเลือกได้ว่า จะให้ข้อมูลทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ขอดู หรือเลือกให้ดูข้อมูลเพียงบางส่วนเท่านั้น เพียงเท่านี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลประวัติส่วนตัวของคุณได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องทำการขออนุญาตจากคุณทุกครั้งเมื่อต้องการขอข้อมูล และยังช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า การเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลและประวัติสุขภาพของคุณ จะเข้าถึงได้เฉพาะคนที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้น แอปดีๆ แบบนี้ต้องโหลดเลย แอปพลิเคชันสมุดสุขภาพ หากพบปัญหาการใช้แอป หรือข้อเสนอแนะนำเพิ่มเติมติดต่อเราได้ที่